Moto จี สี่สิบสอง เผยภาพเรนเดอร์มาพร้อมกับสเปคที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ กล้องหลัง สาม ตัว และ Android สิบสอง ครับ เปิดตัว vivo วาย สามสาม อี ห้า จี ชูจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย กล้องหลังคู่ครับเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล ในราคาเริ่มต้น หกพันหกร้อย บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับที่มีกระแสการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยทีเดียวสำหรับ Motorola ครับ ล่าสุดก็เตรียมจะเปิดตัวมือถือตระกูล G Series อย่าง Moto จี สี่สิบสอง ออกมาเพิ่มเติมด้วย รายชื่อของ Moto จี สี่สิบสอง ได้ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์นะครับทดสอบประสิทธิภาพของสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตชื่อดังอย่าง Geekbench จึงมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เร็วๆนี้ โดยสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้จะเป็นชิปเซ็ต สี่จี นะ แล้วก็ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ ของ Qualcomm จับคู่กับ RAM สี่ กิก ครับและระบบ Android สิบสอง รวมถึงทดสอบประมวลผลแบบแกนเดียว Single Core สามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนน และ Multi Core หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด คะแนนครับ พร้อมกันนี้เนี่ยยังมีการเผยภาพเรนเดอร์ของ Moto จี สี่สิบสอง ออกมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กับดีไซน์ที่เป็นจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้านู่นนี่นั่นนะครับ กล้องหลัง สาม ตัว แต่อย่างไรก็ดีนะ ยังไม่มีข้อมูลมาเปิดตัวเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เนี่ย เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวโมโตโร่ ล่าสุด vivo ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตระกูล Y Series รุ่นใหม่กับ vivo วาย สามสาม อี ห้า จี โดยจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สำหรับ vivo วาย สามสาม อี ห้า จี นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วให้ความละเอียด เอส ดี Plus สัดส่วน ยี่สิบต่อเก้า ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ทำงานควบคู่กับ RAM สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก พร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ กับการชาร์จที่เร็ว สิบ วัตต์ ด้านการถ่ายภาพครับจะมาพร้อมกับกล้องหลังที่เป็นกล้องคู่แบ่งออกเป็นกล้องเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล มาโคร สอง พร้อมกับฟีเจอร์อื่นๆอีกที่น่าสนใจนะครับ หลายส่วนเลยทีเดียว รองรับการใช้งานแบบ สอง ซิม รองรับ Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี และรองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง สำหรับ vivo วาย สามสาม อี ห้า จี เปิดราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หกพันหกร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด สอง เฉดสีครับ ได้แก่สีดำแล้วก็สีสีฟ้านะครับ มีให้เลือกเพียงรุ่นเดียว รุ่นแรม สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจและเน้นตลาดราคาประหยัดนะครับ เข้าถึงได้ไม่ยาก สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย